ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามนอกบ้าน Channel นะครับ วันนี้ ผมก็มีโอกาสเดินทางเข้าป่าครับ พาเพื่อนๆนะ พาแม่ พาน้าครับ มาหาเห็ด ก็ ตอนนี้อยู่ในป่านะครับ เดินเข้ามาไกลมากครับ ประมาณ เกือบเกือบสองกิโล โลกว่าๆนะครับ โอ้ย ก็ได้เห็ดนิดเดียวนะครับ เพราะว่ามาสายไปหน่อย นี่ครับผลงาน น้อยมาก เพราะว่า ผมเอาให้ ให้แม่ไว้นะครับ อยู่ที่แม่ ก็มี พา หลานๆมาด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในป่าเลย เป็น ตรงนี้จะเป็นเขตอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับ ขึ้นไปด้านบนนี้จะเป็น ที่อยู่ นกยูง เขาว่างั้นนะ มีนกยูงแล้วก็ มีลิง อยู่ด้านบนครับ ก็ตอนนี้ ใกล้จะเที่ยงนะครับ กำลังจะเดินทางออกจากป่ากัน นี่ครับ บรรยากาศป่า เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนเดินเข้ามา เพราะว่า ตั้งใจหาเห็ดอย่างเดียว นี่ก็กำลังจะเดินทางออกจากป่าครับ ก็นี่ครับหลานชาย มากับ มากับแม่ของผมนะครับ มากับยาย เพิ่งอยู่ปหนึ่งนะครับ เข้าป่าละ ตอนนั้นมอนเนาะ
มันอยู่
มอนอยู่มาป่านี่
อืม แต่อยู่บ้านไม่ได้แบบ
วางยุ้งเนี่ย ก็นี่เป็น พื้นที่ที่ หาเห็ดกันอยู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่บริเวณแถวนี้ผม ไม่ค่อยได้มาผูกเปนอนหรือว่าค้างคืนนะ เพราะว่ากลัวว่าจะมา รบกวนสัตว์ป่า นี่ครับ ดู เป็นเขตห้ามล่าสัตว์นะครับ แถวนี้มีลิง นกยูง หมูป่า ก็อื่นๆ ป่ะตัวนั้น แล้วก็มีสัตว์อื่นๆ อยู่ด้วยนะครับ เขา ห้ามล่าสัตว์บริเวณนี้
เอ้ย ก็ เอาก็ไม่ได้ไหม
ก็ส่วนใหญ่ผมจะเดิน เดินเที่ยวมากกว่าครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยตั้งใจหาเท่าไหร่ ก็เลยนี่แหละครับ ผลงานก็อย่างที่เห็น น้อยนิด
แล้วมึงบอกกำก็เอาทำไม
นี่ก็หลานครับ อีกคนนะ สวัสดีครับ
ไอ้
โอ้ หิวข้าวนี่
อืม ไอ้ขอกินโอ้ย เอา กินข้าวดู
ไปดูหน้าไหมหายายไป
เราก็จะพักกินข้าวตั้งไหร่
เมียแม่ แม่ เมีย มีก็ ส่วนมากจะเป็นเห็ด นี่ครับ มันเพิ่งจะออกนะ เพิ่งจะโต
นี่เลยนี่
นี่ครับ เดี๋ยวแล้วพื้นที่ที่หานะ ลัดเลาะตาม ร่องลำห้วยครับ มันก็จะมี เห็ดออกนะครับ ก็เห็ดกินได้บ้าง ไม่ได้บ้าง อร่อยบ้าง ไม่อร่อยบ้างครับ ก็ ต้องใช้สายตานิดนึงครับ ดูอย่างเห็ด ดอกนั้น กำลังเดินทาง กลับออกไปนะครับ ยุงเยอะก็
เดาเดามาเถอะ
มาถึงจุดนั่งพักครับ มาดูผลงานสาวๆ
อุ้ยยง ยงสมยงยก
ยุงเยอะ โอ้ นี่ครับ ครึ่งถัง เนาะครึ่งถัง
ดีกะนี่ต้องหวาน
ดูครับ
ของไตมาแฮม
อ่ะ
ไตลำดวนพอนะ
มาดูของน้าครับ
น้ำข้าวเหนียวไม่ไหนไก่ย่างไม่ไหนก่อน
นี่ของนี่ของน้า
มาจากไหนไก่ย่าง
แต่ไม่นักมีแต่อัน นี่ละนี่ละ
นี่นี่ของเพื่อนผมครับ
ตอนยงแล้วไอ้เอิ้นเหยตอมหอ้มหยับยำยำยำ
โอ พอได้กินเนาะ
พอได้กิน
ไม่มาก
มาแบบ
มาผมก็
ฮะ
มาผมก็ครับ
มาอยู่
ยังไม่หลับ
ยังหลับ
ห้องเราเสีย
มาอยู่
กำลังนั่งพักกันครับตอนนี้
ว่าถ้าเฮ็ดแดงออกก็จะหมดเนาะ
มันออกอยู่เขาต้องไปเจ้าเจ้าไปบนดอยปุ่น
เจมาเจ้าน่ะ ฝอยเจ้กินข้าวแรงแล้วมาน่ะ
เออกันนั่นแหละกะ
โน่เปิ้ลหกอ่ะ
ลูก ลูกเคยเปิ้ไล่แต่เจ้าแกขายเฮ็ดไข่เป็น
ไป ไปให้ใครน่ะ
นี่อลูอลุ่มเนี่ย เอามันมาถึงกู้นี่มาถึงก็
บรรยากาศครับ
มาขายเลย มันก็ มันต้องกินข้าวแรงแล้วมาถึงจะได้
มานอนพี่
พอได้แกงได้กินเนาะ
แล้วมานอนไหน
อืม มันไปนอนว่ะ
นอน
มันก็เสาะเฮ็ดเต้าเจ้งกะ
นอนกะเขาไอ้เบิ่มมันกันยังมานอนเลย
ถ้านอนเต้นเต้นอ่ะเจ๊อย่างก็
ดังไฟเอากะเขาไปจีนอนเจ้านั่นเขาดังไฟเอาเนาะ
เดี๋ยวสักแป๊บก็จะเดินทางออกจากป่านะครับ ดูพื้นที่ป่า โซนที่มาจะเป็นป่าทึบครับ ก็สงสารพวกหลานๆนะ ยุงเยอะป่าทึบ แต่ว่า เด็กๆอยากมานะครับ ก็เลยพามา เหนื่อยใช้ได้ครับ ก่อนเดี๋ยวสักพักจะ ออกเดินทางต่อ
เดี๋ยวเขาอันเอาสถานที่
กลับบ้านครับ
อันนี้มากินข้าวนอกบ้าน เดี๋ยวอาหารมืด ยุ่งยากขนาดนักเลยแก
จำกับลูกบางลูกบางกินข้าวล้ำนะมันอยู่ที่เนาะ
พลังพลังงานมีแล้ว
ลูกหลานมากินข้าวล้ำเลย
เด็กๆหิวครับตอนนี้ นั่งกินข้าว
เอ๊ะ ลูกหลานกินข้าวล้ำ
ดอกสวยๆก็มีนะครับดู
โอ้ยน้องตอมไป
ไหนอะดอกนั่น
ดอกงามๆนั่น
เนี่ยงามสุดแล้วนี่ ได้ตะกี้นี่
นี่
เห็ดไข่ครับ เห็ดละโงกเนาะ
ก็มีลูกมัน
เห็นม่วงๆน่ะ
เห็ดละโงก เฮ็ดอย่างก็นี่
หน้าหมอย
ไม่ใช่เห็ดหน้าแร่
<laughs>
เราจะหาเห็ดต่อ
เขา
เห็ดหน้าหม้อย
หน้าแร่
นี่ครับสมาชิก
นี่ไข่ลูกโตโต
หกคนครับมาด้วยกัน มี หลานสองคน มามั้งก็โดนัท
มา
มาผมอยู่
มันอยู่
โอ้โห
หาครบเหมือนกัน
ดูยุงครบแล้ว
มาย่านมาย่าน
ยุงเยอะมากครับ มามรอบต้องเอาผ้า ยังย้ายนี่มาตัวเด้อ เอาดู เดี๋ยวมาเปลี่ยนไข่
มันจึงดึงออกหมดอ่ะ
ใครเลือดออกกับบอกคุ้มมั้ยเฮ้ย
อย่าคุย
บอกว่าได้ตัวอีได้กะ
เจอ น้าเขาครับ ขึ้นไปบนเขาเนาะ
เขาวนละ
โอ้ดูครับ เอ่อยังงามเนาะเฮ็ดนี่ไหน
บ้านเขาทับมาแต่ว่าน่ะว่ามันแดงน่ะตุ้มแล้วน่ะ
เออถ้าแต่ว่าได้เป็นเลยเป็นเลย
อืม
อันนี้ได้บนดอยครับมูเฮ็ดนี่เฮ็ดไข่นี่
อืม
มันก็เปิดจวนขึ้นไปบนดอยแล้วตัวเขามาขึ้น
บนดอยนั่นน่ะ
กับพ่อสภาพพ้นที่มาด้วยกันละออนเนาะ
กับตัวน้อยๆมันเนี่ยกา
โอ้มันแบบจะย่านขนาดจี้
อืม
โอ
ดอยมันกับปอ้ปอก็ไปขึ้นดอยนั่นน่ะ
โอ้ถึงแต่เจ้าถ้าเอามาไปถึงเขาไปพูดเลยแต่จะดีเนาะ
เออมันกับปอปอ
นี่เอาบอลเดียวอะนะ ขึ้น
อ๋อบอลเดียว
ขึ้นไปตัวแยกกันกับเลาะ
เออมันปอปอก็เอาไปขึ้นดอยน่ะกะ
ตีกิ้งๆกันนะ
อืม
เฮาเดินวนแซม
บนดอยพระบาท
นี่พอ
นี่
ปุ่นนะครับ
ดวนได้
อ๋อนี่
เขาก็ไว้ไหนครับ
เฮ็ดแข่งกับตั้งมัน
บนดอยพระบาทปุ่นเหรอครับนี่
มันนักละมีหยัง
นี่เฮ็ดอันนี้อย่างเดียวกะ
อืม
อันด้วนก็ขอใจแอใส่หั่นกะ
ลงทุนสูง กูเตี้ยซื้อเขา
เด็กเด็กเด็กไปพูดเลยกะ
เออไปพูดเลยกะ
นั่นนอแต่เจ้าอู้ถึงเขาเราไปพูดเลยถ้าจะดีเนาะ
อ่ะบอกแล้วจวนเฮ้ยบนดอยแล้ว
แต่ถ้าเขาหูตี เป็นหูตีโมงของมัน
บอมันก็ฮู้เขาแรกก็ขึ้นไปบนดอยนั่น
ไปบนนะ
น่ะ
ถ้าต้องไม่ตางลงลึงอ่ะ
เออ
อืม
แล้วมันเดี๋ยวนี้มีคนกะฮะ
มันกลัว หนีรักปิ้ง
จ่าจ้างยังอองละอองละเบาอย่างเงี้ยแล้ว
<laughs> มันไก่ครับกลัวบไหวกันนะกะ
รถทำไม
บอ
เอาครับตอนนี้ก็เดินทางกลับ เจอน้าคนหนึ่ง ได้เห็ดเต็มถังเลยนะครับ โอ้
มันมันอยู่วันปลูกก่อนจะมาใหม่
ที่น้าเขาได้เต็มถังเนี่ยเพราะว่าเขาขึ้นไป
เดินมา
บนสันเขานะ บนยอดดอยที่ผมเคย เดินขึ้นไป ไกลครับกลัวเด็กๆจะไม่ไหว ก็เลย พามาแถวตีนเขาครับ ก็ พอได้แกงนะ
ไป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  โย่เขาไหลโย่ไป
ตอนนี้ก็ เดินทางออกจากป่ามาได้ครับอยู่ ชายป่าครับ บริเวณสวนยางนะ หลานชายก็พลังงานก็จะหมดละ <laughs> อยู่ท้ายแถวละ สู้ๆสู้ๆก่อยเดินก่อยเดิน อ่า
ดูแค่ล้ำหาล้ำร้อน แต่ว่าถึงคนถึงมันนั่นน่ะแต่ไม่ถูก เป็นแม่งูอ่ะสิ เป็นแม่คุณไม่เชื่อคุณเชื่อไม่เอาเนี่ย ถ้าถ้าถ้าจะไม่แดงเหรอ มันก็ยังไม่เหมือนเสียง มันแค่สีเดียว คือให้นี้แหละ อันสีอันสีนี้ มัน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 เก็บเดียวน่ะ เก็บไป
เอาละครับเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับบ้าน
นี่เวลาหน้าน้ำเราน่าจะเป็นห้องน้ำนี่ น่าจะเป็นห้องน้ำเขาเล่นพวกหนัง
ก็ขอขอบคุณที่ ติดตามครับ รับชม คลิปของนอกบ้านครับวันนี้มา หาเห็ด ตอนแรกกะจะไม่ถ่ายละเหนื่อย
ของคนนะเนี่ย
งามอยู่ว่า ถ้ามันได้หลายดอกมันถึงได้นักเนาะเห็ดนี่เนาะ
อืมจะหอยแอมหรือนี่
ดอกมันใหญ่ อืม
จริงๆนะถ้านับดอกหำก็หลาย
ครับก็เมื่อกี้ผม เดินขึ้นเขามานะครับ อ๋อเก็บกล้องเก็บอะไรใส่กระเป๋านะพอถึงบนเนิน ตอนนี้ผมอยู่ด้านบนเนินนะครับ ความสูงจาก ข้างล่างเนี่ยก็คือระดับหนึ่งนะ ก็เปิดกล้องเพื่อที่จะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปบนเขานะครับ เพื่อไป สำรวจนะครับดูเห็ดแดง ว่าออกหรือเปล่านะครับ ก็ในช่วงเช้าเนี่ย มากับ หลานๆนะครับมากับแม่แล้วก็มากับน้าแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่ง ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บน เรียกอะไรอะ เนินแรกนะครับ ภูเขาด้านนี้จะเป็นด้านฝั่งตะวันตกนะครับผมเคยมาครั้งสองครั้งนะครับ นี่ครับ วิวสวยใช้ได้ครับ เป็นฝั่งตะวันตกนะครับ นี่ตะวันก็จะตก บริเวณ จุดนี้นะครับ เพราะว่าทิศนี้นะทิศตะวันตก จุดนี้ก็เหมาะนะครับที่จะกางเต็นท์ ดูพื้นที่ครับ พื้นที่โล่ง ตรงนี้เลยนะครับตรง ที่กล้องถ่ายนะครับ กางเต็นท์เนี่ยเหมาะครับถ้าเป็นฤดูหนาวนะ นี่ครับมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง ส่วนนี้จะเป็นทางที่ผม เดินขึ้นมานะ ก็กำลังชั่งใจอยู่ ว่าระหว่างขึ้นไปบนเขาไปดูเห็ดแดงนะครับ หรือว่าจะเดินลงไปหาเห็ดบริเวณตีนเขา เจ้ายังไงดี ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า วันนี้เนี่ยยังไม่ขึ้นไปบนเขาดีกว่า เดี๋ยวจะไปหาเห็ดบริเวณตีนเขานะครับ ก็ขึ้นมาดูรับชมวิวแล้วกัน โอเคครับ เปลี่ยนใจแล้ว ก็ทางที่ไปบนเขาก็จะเป็นทางเส้นนี้นะครับ ชาวบ้านใช้กันค่อนข้างที่จะเยอะ ดูครับ เป็นเส้นทางเดิน โล่งๆทางหนึ่งเลยนะครับ เดินลัดเลาะขึ้นไปบนเขา โอเค เดี๋ยวผมจะเดินลงไปด้านล่างครับ ไปหาเห็ดโซนตีนเขาดีกว่านะเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆครับ เห็ดได้ไม่ได้ไม่รู้นะนี่เป็นทางที่ผมขึ้นมาครับ ชาวบ้านใช้เส้นทางนี้เยอะครับ ดูครับโล่งเลย ก็อย่างที่บอกนะครับ ทางฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นทางขึ้นเขาฝั่งตะวันตกครับ ซึ่งคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกเลยนะมั้งที่ผมมาถ่ายคลิปนะครับ เพราะปกติผมจะขึ้นเขาฝั่งทิศตะวันออกนะครับ นี่ครับ ทางที่ผมมาจะเป็นทางนี้นะ แต่เดี๋ยวผมจะไปทางนี้เพื่อจะไปหาเห็ด เผื่อจะมีบ้างนะ ไม่เจอเห็ดก็ถือว่าได้เดินป่า ถ้าไม่เจอเห็ดนะ ก็ถือว่ามาสำรวจป่าเดินป่าครับ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยหากันเยอะ ก็เดี๋ยวลอง เดินเดินหาดูก่อนนะ ถ้าเจอเห็ดก็จะ ถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชม เห็ดหายากมากครับเพื่อนๆ มีคนมาหาเยอะนะ แต่ก็ พอมีบ้างนะครับ อย่างเช่นดอกนี้นะ ที่ คนเขาไม่เห็นนะ ก็ดอกเดียว น่าจะไม่เอานะครับ ปล่อยให้มัน เจริญเติบโต เพราะมันมีแค่ดอกเดียวนะครับ นี่ครับ บริเวณป่า ครับ หลังจากเดินแทบจะ ทั่วทุกทุกพื้นที่นะ เหนื่อยมากตอนนี้ ผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับ ถือว่าได้มาสำรวจพื้นที่ป่านะ เห็ดก็ได้ไปแล้วเมื่อวาน เมื่อเช้า โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน กับ ภาพบรรยากาศในป่านะครับ สวัสดีครับผม นี่ครับ ป่าที่อยู่ ตรงนี้นะมีต้นโพด้วย